ครับครับปีก
มีหุ่นอะไรบ้างครับ
หุ่นยิง
อันนี้อะไรหุ่นเครื่องบิน
หุ่นเครื่องบิน
หุ่นมังกรแปลงร่าง
หุ่นมังกรแปลงร่าง
หุ่นรถถัง
หุ่นรถถัง
นี่รถอะไรรถแทรกเตอร์เหรอ
รถแปลงร่างหุ่นยนต์ครับ
โอ้ มาเรามาแปลงร่างกัน
เอาไปแปลงร่างกันเลย
เนื้อแปลงตัวใหญ่ให้พ่อดูสิ ไหนดูสิ โอ้โห อันนี้หุ่นยนต์อะไรครับรถอะไรครับ
รถแบบนี้ครับมันถอยแบบนี้ครับเอ้ย
แปลงร่างให้ดูหน่อยครับ
แบบนี้ครับมันมีล้ออยู่ตรงนี้ครับ
ไหนหุ่นยนต์อยู่ยังไงครับหน้าตาเป็นยังไงหุ่นยนต์
นี่มันมีไฟอยู่ตรงนี้ครับ
เอาแล้วเลยวางดูซิ มันมีขาไหม
มีแต่ไม่มีเท้ามันมีแต่ ที่มันยืนได้ที่มันเป็นแบบนี้ ที่แปลงเป็นแบบนี้มันชัด
คันนี้เป็นรถอะไรครับ
รถตักครับ
รถตักแล้วก็แทรกเตอร์เอาละแปลงร่างยังไงครับ นี่เปิดออกมามีหัวอยู่ตรงนี้
โอ้ยล้มแล้ว
นี่ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพ่อทำให้
นี่ หุ่นยนต์เครื่องบินแปลงร่าง แปลงยังไงนะ
เจ็บปวดจัง